วันนี้มาอีกแล้วกับน้องเหมียว เจ้าเหมียวสีส้ม บิ๊กเอ็มของเรา เจ้านายใหญ่ <laughs> เจ้านายใหญ่ของบ้าน ก่อนที่จะเอาน้องเหมียวหรือว่าสัตว์เลี้ยงเนาะ สัตว์เลี้ยง คนที่เลี้ยงแบบฮักแบบเป็นสมาชิกคนหนึ่ง หรือว่าเป็นสมาชิกอีกตัวหนึ่งภายในครัวเรือน หรือว่าอิหยังซี้ บางบ้านบางคนเพิ่นอาจจะเอาไปนอนนำอิหยังประมาณเนี้ย นอนบนเตียง นอนด้วยก็ประมาณนี้เนาะ แบบเป็นอิหยังที่มีประโยชน์คือกัน การที่เอาแมวไปนอนนำนี่รู้สึกจะเป็น น่าจะเป็นแบบ เขาเอิ้นอิหยังล่ะ ผ่อนคลายความตึงเครียด หรือว่าความเมื่อยล้าจากกิจกรรม หรือว่าปัญหาในชีวิตประจำวันเฮา แล้วก็ในขณะเดียวกันขาดบ่ได้เลย ลืมบ่ได้ก็คือโทษ มีประโยชน์ก็ต้องมีโทษ อันนี้ประโยชน์ ประโยชน์หมายถึงว่าประโยชน์นี่ก็คือหมายถึงคนที่เพิ่นฮักเพิ่นเอ็นดู หรือว่าเลี้ยงแบบทาสแมวจริงๆ จังๆ แบบขาดกันบ่ได้อิหยังประมาณนี้เนาะ เพิ่นก็จะเอาไปนอนนำบนเตียง แล้วก็ประโยชน์ก็มีโทษก็ต้องตามมาคือกัน ก็คืออาจจะมีแบบการรบกวน ณ ขณะที่เฮานอน เพราะว่าเจ้านายเฮาเนี่ย เขาบ่ได้เกรงใจเฮานะเวลานอน <laughs> เขานึกอยากจะลุก เขานึกอยากจะนั่นจะนี่ก็แบบปึ้งปังตึงตังอีเนี่ย อันนี้ก็เป็นโทษคือกัน รบกวนเวลานอนเฮาได้คือกัน แล้วก็เรื่องความสะอาด เรื่องความสะอาดนี่แบบ ถ้าเนาะ ถ้าสัตว์เลี้ยงหรือว่าน้องที่เฮาเลี้ยงไว้อะ ยังได้ออกไปเล่นข้างนอก หรือว่าได้ไปคลุกดิน ได้ไปนั่นไปนี่ข้างนอกซี้ เรื่องความสะอาดหรือว่าเรื่องความปลอดภัยเนี่ยต้องแบบดูแลอย่างใกล้ชิดแบบสนิท หรือว่าอย่างแบบ เขาเอิ้นหยังนะ อาบน้ำอาบท่า ดูแลความสะอาดอยู่ตลอดเวลาประมาณนี้ เรื่องนี้อันตรายเพราะว่าหยัง เพราะว่าขนน้องแมวนี่เป็นล้านๆ เป็นหมื่นๆ ล้านๆ พันเส้นก็ว่าได้เนาะ เป็นอิหยังที่เยอะมากๆ แล้วก็สัตว์ตัวน้อยๆ อาจจะไปอยู่ในผิวหนัง หรือว่าอยู่ติดอยู่นำตามขนตามหยังอิหยังประมาณนี้ก็เป็นไปได้ ถึงแม้ว่าจะดูแลรักษาแบบเป็นอย่างดีก็มีสิทธิ์พลาดได้คือกัน แล้วก็การติดเชื้อหรือว่าการที่แบบน้องอาจจะมีเชื้ออิหยังสักอย่างที่สำหรับคนที่แพ้ง่ายหรือว่าอิหยังประมาณนี้ก็ อันนี้ก็อันตรายคือกัน เป็นจั่งใดล่ะ เป็นความผูกพันหรือว่าเป็นการเพิ่มความแบบจั่งใดล่ะ ความรักแบบมีความรู้สึกว่า รู้สึก มีความผูกพันมากขึ้นระหว่างสัตว์เลี้ยงกับคนเลี้ยงประมาณนี้เนาะ ถ้าเฮาปฏิบัติเขาคือจั่งเขาเป็นสมาชิกคนหนึ่งในครอบครัวเฮา เขาก็จะแสดงตอบกลับมาคือกัน เฮาจะรู้สึกได้เองว่าน้องมีปฏิกิริยากับเฮาแบบใด ความผูกพันหรือว่าความฮักที่เฮามีต่อเขาและเขามีต่อเฮา เฮาจะรู้ได้ดีที่สุดสำหรับคนที่มีสัตว์เลี้ยงประเภทน้องหมาหรือว่าน้องเหมียวเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็เป็นชีวิตประจำวัน ก็คือแบบบางมื้อหรือว่าบางครั้งพาน้อง คือแบบเขาอยากไปนอนบนเตียง หรือว่าอยากจะไปสัมผัส หรือว่าอยากจะ ก็คือแบบปล่อยให้เขาแบบอิสระเลยเต็มที่ แต่ว่าบ่ถึงกับว่าได้เอาไปนอนตอนกลางคืนนำ ก็คือให้ความรักความผูกพัน ดูแลเขาแบบเท่าที่พอจะได้นิดๆหน่อยๆ บ่ถึงกับว่าต้องแบบ ต้องไปนอนด้วยทุกคืนนี่ ไม่ใช่แบบนั้นเนาะ ก็แล้วแต่แต่ละครัวเรือน